ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สวนทุเรียนดร.กร สุขเกษมนะครับ สวนทุเรียนบ้านแก่ง วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมติดตามดูต้นทุเรียน ว่า ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดโคนทุก สิบห้า วันนะครับ แล้วก็ ฉีดพ่นทางใบโดยวิธีบินโดรน อาทิตย์ละครั้งหรือว่า สัปดาห์ละครั้งนะครับ ต้นทุเรียนเป็นยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูนะครับนี่ครับ เราหยอดโคนนะครับนี่หยอดโคนทุกๆสิบห้าวัน ใบเขียวแล้วก็ยอดอ่อนแตก ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับนี่เมื่อมียอดอ่อนออกมา นี่ครับ นี่ก็แสดงว่า ดินได้รับสาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง แล้วทำให้มีจุลินทรีย์ในดินที่ดีทำให้ทุเรียน กินปุ๋ยได้ดีนะครับรากเดิน นอกจากเราจะ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดโคนแล้วเราก็จะมีแหนแดงนะครับ ใส่ เป็นระยะระยะครับเพราะว่าเราเลี้ยงแหนแดงไว้ ตอนนี้แหนแดงก็ออกไม่ค่อยทันนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ ว่าต้นทุเรียน มีการตอบสนองได้ดีครับใบเขียวแตกยอด ผลของการหยอดโคนนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สิบห้าวันนะครับสิบห้าวันหยอดครั้งสิบห้าวันหยอดครั้ง แล้วโดรนเราก็จะบินอาทิตย์ละครั้งนะครับ แมลงก็จะไม่ค่อยกวนนะครับ ส่วนนี้ เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับไม่ได้สารใช้สารฆ่าแมลงแต่อย่างใดครับ ใช้เพียง อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียงตัวเดียวนะครับ
ไม่มีแมลงกวนแล้วเนาะ
ไม่มีแมลงกวนเลยเนี่ย
ขนาด
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงนะครับ
เอ่อหญ้า ขนาดหญ้ารกๆยัง
ครับ
ไม่มีแมลง
ใบเขียวครับใบเขียวมันแตกยอด อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับ ใช้ อาร์ ดี อย่างเดียวครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดโคนแล้วก็บินโดรน ต้นทุเรียน เล็ก ตอบสนองได้ดี ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่จะใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดโคนแล้วก็ฉีดพ่น ด้วยโดรน อาทิตย์ละครั้งนะครับ จะสังเกตเห็นว่าต้นทุเรียนก็ มีต้นโตขึ้นเนาะ ลำต้นโตขึ้น แล้วก็ไม่มีแมลง กัดกินใบนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สวนเรา นี่ก็อาจจะดูรกไปหน่อยเนาะเพราะเราไม่ได้ใช้สารฆ่าหญ้าหรือสารเคมีต่างๆ เราใช้คนตัดนะครับเดินตัด ช่วงนี้ก็ตัดไม่ค่อยทันหน้าฝน หญ้าก็จะงามดีนิดนึง คนตัดก็ตัดไม่ค่อยทัน เพราะ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ จะสังเกตเห็นใบทุเรียนนะครับ ไม่มีแมลงมากัดกินนะครับ ปกติหน้าฝนนี่ก็จะมีแมลงมากวนเนาะ แต่นี่เราใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งฉีดพ่นแล้วก็หยอดโคน จะไม่ค่อยมีเข้ามาใกล้นะครับ ครับนี่ก็ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ ชาวสวนทุเรียนหรือสวนยาง หรือชาวนาครับต้องการสนใจ อยากจะได้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งสนใจติดต่อ โดยตรงที่ผมได้ครับเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ห้า หก สี่ แปด แปด หรือจะโทรปรึกษาท่านดรกร ได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ขอย้ำนะครับเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ห้า หก สี่ แปด แปด นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับใช้กับต้นทุเรียน สวนยางพารา หรือแม้กับทั้งมะพร้าวนะครับมะพร้าวก็ ท่านใดที่เห็นคลิปแล้วก็จะถ่ายให้ท่านดูมะพร้าวก็ได้ผลดีนะครับ สนใจอย่าลืมติดต่อนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา ชมการขยายพันธุ์กิ่งฝรั่งนะครับด้วยวิธีการตอน
ที่ตอน ที่ตอนไว้
ตอนฝรั่งนะครับเพื่อขยายพันธุ์ปลูกในสวนนะครับ ฝรั่งนี้ก็จะมีพันธุ์สุยมี่กับ จิมจูเนาะ นี่เราตอนกิ่งนี้เราตอนได้ มาสี่สิบกว่าวันนะครับ จะเริ่มมีรากเป็นสีน้ำตาล นี่ก็จะเริ่มตัดออกไปปลูกได้แล้วนะครับ ขั้นตอนในการตอนนี้เราก็จะมีขุยมะพร้าว แช่น้ำไว้หนึ่งคืนโดยที่แช่ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หนึ่งคืนนะครับแล้วก็มาบีบให้แห้ง แล้วก็มายัดในถุง ถุงที่เราใช้นี่ก็ขนาด สี่คูณหกเนาะ
สี่ครึ่งสี่ครึ่งคูณเจ็ด
สี่ครึ่งคูณเจ็ดนะครับถุงที่เราใช้ตอน
ดูความเหมาะสมกับกิ่งนะ
อืมเพราะว่ากิ่งฝรั่งเราสมบูรณ์นะกิ่งโต ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับกิ่งฝรั่งโตมาก เพราะว่าเราใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งหยอดโคนแล้วก็บิน โดรนนะครับทุกเจ็ดวัน หยอดโคนนี่ก็สิบห้าวัน นะครับ การขยายพันธุ์ด้วยการตอนนะครับตอนนี้ คนตอนก็ตอนได้ไปหกร้อยกว่ากิ่งเนาะทยอยตอนนะครับ
หกร้อยกว่าเกือบเจ็ดร้อย
ครับทยอยตอนไปเรื่อยๆนะครับ ได้ก็หกร้อยกว่า กิ่งละ แล้วก็เริ่มมีรากทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตอนทีเดียวเราค่อยๆตอนไปที วันละหน่อยเนาะ
ใช่
เพราะ
วันละห้าสิบหกสิบ
อาจารย์คนที่ตอนนี้ก็อายุมากแล้วแกก็ทำมากไม่ได้เนาะ ก้มมากไม่ได้หน้ามืด แกก็ต้องค่อยๆตอนไปทีละวันละยี่สิบกิ่งสามสิบกิ่งประมาณนี้นะครับ ตอนนี้แกก็ตอนได้ไปหกร้อยกว่าแล้ว เพื่อขยาย ปลูกในสวนเราหรือก็จำหน่ายบ้างนะครับถ้า มี ลูกค้าสนใจอยากจะได้ไปปลูกในสวนเราก็ มีจำหน่ายให้นะครับ สุยมี่กับ เซมจูนะครับฝรั่ง เดี๋ยวเราก็จะ ตัดทยอย ใส่ถุงซ้ำ เพื่อที่จะไปปลูก ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ rd สองห้าหนึ่งครับ ใช้แช่ขุยมะพร้าว เพื่อมาตอนนะครับ
ลากออกดี
รากออกดีนะครับนี่ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับเนี่ยตากล้องซูมไม่เห็น นี่เป็นรากสีน้ำตาลนี่ แล้วก็ฉีดพ่นแล้วก็หยอดโคน ทำให้ฝรั่งต้นอวบต้นโตนะครับ แล้วแมลงก็ไม่จะไม่ค่อยมีมากวนนะครับนี่
ค่อนข้างรกหน่อย
ธรรมดาสวน สวนเราไม่ได้ใช้สารเคมีหรือสารฆ่าหญ้านะครับมันก็จะ ใช้แบบคนเดินตัด มันตัดไม่ทันมั่งนะช่วงฝน อาจจะดู
รกไปหน่อย
รกไปหน่อย ก็เป็นธรรมชาติ สวนเราปลอดสารเคมีครับใช้แต่ rd สองห้าหนึ่ง เพียงตัวเดียวนะครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดอกเตอร์กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี